สวัสดีที่รัก คนสวยมานะจ๊ะ ตามสัญญาค่ะนะคะวันนี้เห็นหน้าเป็นปลากระป๋องนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะที่รักค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะ วันนี้จะเป็นชุด 2 ตัวชุดที่ 3 นะคะ แล้วก็บอกเลขคำชะโนดนะคะสำหรับใครที่ฟังอยู่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะนะคะวันนี้คุณจะได้ฟังแบบunlimited นะ <laughs> เพราะว่าอาจารย์ชัดไม่สะดวกค่ะ อาจารย์ชัด เป็นแผลร้อนในนะคะ ออกเสียงไม่ชัดกลัวว่าสวดมนต์แล้วเดี๋ยวพี่ๆจะบอกวันนี้อาจารย์เป็นอะไรหรือเปล่า ใช่อาจารย์ชัดตัวจริงไหมนะ
พูดไม่ชัดพูดไม่ชัด
<laughs> พูดไม่ชัดนะคะนะพูดไม่ชัดนะ ถึงชื่อชัดแต่พูดไม่ชัดนะวันนี้นะคะ อาจารย์ชัดเป็นแผลร้อนในปากค่ะนะคะเวลาออกไปข้างนอกแล้วเราไม่ค่อยได้ทาน ไม่ค่อยได้เปิดแมสทานน้ำเท่าไหร่นะคะนะอาจารย์ชัดทานน้ำน้อยเวลาไปธุระข้างนอกกันนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะคะ วันนี้ปลากระป๋องเอาคนสวยมาเดี๋ยวปิดยี่ห้อไว้ก่อนเดี๋ยวยี่ห้อเขาเสียหายนะคะ ปลากระป๋องจ้า หายไปไหนตั้งนาน เฮ้ย เมื่อวานวันเดียวเองที่รัก แสดงว่าคิดถึงกันใช่ไหมนี่
ไม่เจอหนึ่งวันคิดถึงจังเลย
ไม่เจอหนึ่งวันคิดถึงจังเลย ขออนุญาตนะคะพี่จ๋านะคะ ขออนุญาตไม่เคาะแล้วค่ะนะคะ วัน คลิปสุดท้ายเราหนูเสื้อสีอะไรนะคะ อาจารย์
สีดำ
เสื้อสีดำ ไม่รู้ว่าเสียงอาจารย์ชัดสวดมนต์หรือว่าเสียงกระดิ่ง หรือเสียงอาจารย์เคร้องเพลง เขาบอกว่าเนื้อหาบางส่วน
ติดลิขสิทธิ์โอ้อาจารย์ร้องเพลง
ติดลิขสิทธิ์
อาจารย์แค่ร้องเพลงติดลิขสิทธิ์ได้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้เพราะเกินไปหรือเปล่าวันนั้นแล้วหลงหลงไหลๆไปเลยอาจารย์
ติดลิขสิทธิ์เหรอ
เขาบอกว่าเนื้อหาเสียงบางช่วงของเราติดลิขสิทธิ์แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยได้ใช้อะไรมีเสียง
มีอาจารย์แค่ร้องเพลงวันนั้นอะ
กริ่ง มีเสียงกริ่งมีเสียงอาจารย์ชัดอาจารย์เคร้องเพลงเล่นสนุกสนานแต่ไม่ได้เปิดดนตรีนะ แล้วก็มีเสียงอาจารย์ชัดสวดมนต์แต่อาจารย์เคกลัวว่าจะเป็นอาจารย์ชัดสวดมนต์ หรือว่าแม้กระทั่งเสียงเรายังถูกปิดกั้นแล้ว พ่อแม่พี่น้องมาข้างหน้านี่สู้ อย่างนี้เราต้องไปเรียนภาษามือมานะคะ <laughs> ยังไงเจ้าของเองติดลิขสิทธิ์แต่ทั้งเสียงตัวเองก็บ่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะลองดูว่าเสียงยังติดลิขสิทธิ์อยู่ไหม <laughs> ยังมีเสียงตรงไหนติดลิขสิทธิ์ไหมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ปลากระป๋อง9 บาทนะคะ ปลากระป๋อง พูดตาได้เนาะ เพราะเราดิวยี่ห้อนี้อยู่แล้วเนาะ
บอกแฟนเพจว่า เราซื้อมาให้ไม่
เราซื้อนะที่รัก บริษัทไม่มีนโยบายลดราคานะคะอันนี้อาจารย์เข้คอยทุกหวยพ่อแม่พี่น้องค่อยยังไม่ได้ไปตรวจมดเลยนะคะค่อยทุกหวยด้วยค่ะนะคะก็สัญญาไว้ตอนแรกจะดิวน้ำมันให้ กึ่งขายกึ่งแจกนะเพจเราเนี่ยกึ่งขายกึ่งแจกแต่วันนี้ น้องไอ้ตอนที่จะดิวน้ำมันให้น้องแอดมินบอกว่าจารย์ น้ำมันรอบที่แล้วเนี่ย มันมีของคุณลูกค้าน่ะเขาหก แล้วมันก็ไปซึมกล่องเพื่อนข้างๆนะพี่ไปรษณีย์เขาก็แนะแนวมาว่าถ้าจะแจกน้ำมันครั้งต่อไปต้องใส่ถุงนะคะน้องแพ็คไม่ทันจานปลากระป๋องสิจ๊ะโขกกันก็บอกเป็นอย่างบุบเล็กน้อย <laughs> อาจังสั้นนะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันเพิ่นนอนข้างๆเขย่าไป เพิ่นซึมน่ะนะคะเดี๋ยวต่อไปนี้นะคะแจกอะไรคิดถึงนะคะ ปลากระป๋องนะจ๊ะกึ่งขายกึ่งแจกนะคะต้องบอกก่อนว่ายี่ห้อนี้ ต้นทุนที่มาไม่ใช่ราคานี้นะต้องบอกก่อนนะคะ อาจารย์เคขายขาดทุนนะต้องบอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำไมเอายี่ห้อนี้มาขายอย่างนี้ได้แสดงว่ารับถูกมากเลย บ่แม่น ค่อยถูกหวยพ่อแม่พี่น้องหลายใบเหลือเกิน ค่อยสัญญากับแฟนเพจค่อยไว้ใครเปิดมาเจอพอดิบพอดีใครแชร์และเปิดมาเจอพอดิบพอดีค่อยก็เสียให้เด้อนะคะถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ มีคนถามค่อยว่าเอ้ยจะถูกหวยเยอะแยะจะทำไมถึงแบ่งเพื่อนอะตอนค่อยบอกค่อยมีนะเพื่อนก็อุดหนุนค่อยมาตลอดนะจนค่อยร่ำค่อยรวยนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีคอสเมย่าค่ะสวัสดีคุณอุษาจ้าสวัสดีคุณรัชนีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดยี่ห้อแต่ประกาศแล้วนะคะว่ายี่ห้อเนี้ยปลากระป๋องตราเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเขาไม่ได้
เขาไม่ได้ลดราคานะ
ขายในราคานี้แล้วเขาไม่ได้ลดราคานะสวัสดีคุณอาซิมค่ะอาจารย์เคเอามาลดเองนะคะอาจารย์เคเอามาจัดโปรโมชั่นเพราะว่าอาจารย์เคสัญญาว่าตอนแรกสัญญาว่าจะแจกน้ำมันใช่ไหมกึ่งขายกึ่งแจกน้ำมันให้ F น้ำมันราคาถูกอันนี้ น้ำมันมันซึมก็เลยขออนุญาตเป็นปลากระป๋องด้วยค่ะตอนนี้เขา confirm มาที่ 10,000 กระป๋องด้วยค่ะแต่เราสั่งไปที่
สอง
24,000 กระป๋องด้วยค่ะนะคะเขา confirm มาแค่10,000เดียวกลัวสิเสียหน้ากับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้เอา10,000ก่อนถ้าหมด10,000แล้ว เขาเคลียร์ได้ เราก็จะปล่อยได้ถึง 24,000นะคะนะ โอเคป่ะค่ะโอเคด้วยค่ะแล้วก็มีหวยนะคะเอาใช้หวยไม่ได้เลยฉันแค่พูดคำว่าหวยนะ และมีตัวเลขจากคำชะโนดและตัวเลขจากอาจารย์เข้ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะนะ เอาอย่างนี้นะคะเอาอย่างนี้นะที่รักนะ ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะเอากดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ วันนี้จะเป็นมหกรรมเดี๋ยวเรียงใบลอตเตอรี่
หน้าเริ่มสวยแล้วนะเนี่ย
เรียงใบเลขอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นมหกรรม การจัดโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่อาจารย์เคจะเริ่มเดินทางหลังจากนี้จะเป็นขายราคาปกติหรือว่าราคาโปรโมชั่นก็ไม่จัดมหกรรมใหญ่ขนาดนี้ วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งเท่านั้นนะคะหลังจากนี้เดี๋ยวอาจารย์เคจะเริ่มเตรียมตัวเดินทางไปคำชะโนดนะคะก็มีการพูดคุยกันการขายแต่ไม่มาก ยกเฉพาะ ของ จำเป็นและสำคัญสำคัญจริงๆแต่วันนี้จะยกให้และก็จะ มีลดมีแลกมีแจกมีแถมนะคะมีโปรโมชั่นที่ว่าจัดเด็ดเลยนะคะ นะ9เป็นเลขเด่นของคำชะโนดค่ะที่รักค่ะ อังกฤษร้อนมากพิรดาบอกนะคะ ป่าระอูอยู่หัวหินนะคะ
อังกฤษ
เจอเพจจริงกดไลค์ตั้งแต่แรกค่ะ ใช่แน่นอนนะคะเบี้ยแก้มีไหมบอใบไม้21ที่รักจะได้แถมทูบไปด้วยนะคะหมายถึงแถมทูบไปให้อีก3แท่งนะที่รักนะคะ นะ บอกอาจารย์ชัดขึ้นให้หน่อยอาจารย์ชัดขึ้นแล้วจ้ะที่รัก649นะ61เป็นเลขเด่นนะคะ ตระกูล6ก็จะมี67 64 69 1ก็จะมี17 14 19ค่ะที่รักค่ะนะคะ ปลากระป๋องหมดแล้วจะเพิ่มไม่ได้เลยจ้ะที่รักค่ะ10,000หมดไปแล้วนะคะ พี่วาสนาเขาบอกมีเพจอาจารย์ชัดนะหน้าตาอาจารย์ชัดไปปล่อยเงินกู้ออกบ่อยนะคะ แต่จริงไม่ทำค่ะ ไม่มีปล่อยเงินกู้นะคะ นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เพจจริงปล่อยขายออนไลน์นะคะ ทำธุรกิจค่อนข้างที่จะแบบ ปกติทั่วไปอะค่ะพี่จ๋านะคะ ฮ่องกงร้อนมากโอ้โหมีแฟนเพจอยู่ต่างประเทศด้วย เขินจังเลยอะนะคะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวใบเนี้ยนะที่รักเนี่ยใบเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้อาจารย์ชัด Official ให้นะคะ นะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงจริงๆที่ติดตามรับชมอาจารย์ชัดอาจารย์เข้นะคะวันนี้อาจารย์ชัดไม่สะดวกในการสวดมนต์ที่รักค่ะพอดีว่า เป็นร้อนในที่ปากนะคะวันนี้ก็ขอบุญใดก็ตามนะคะที่อาจารย์เข้อาจารย์ชัดได้ทำนะคะขอให้บุญนั้นนะส่งผลดลบันดาลให้แฟนเพจของอาจารย์ชัดอาจารย์เข้มีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงงานดีเงินดีครอบครัวดีความรักดีความสุขดีที่สำคัญนะคะโชคลาภดีธุรกิจการงานดีทุกคนทุกท่านเลยค่ะสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามินะคะคุณเจนจิราบอกว่าตั้งแต่เป็นรายการปลูกก็เจอแต่เพจจริงเลยนะคะโอ้โหน่ารักมากเพชรบุรีอยู่แก่งกระจานค่ะอ๋อ เพชรบุรีเพชรบุรีนะคะโอเคโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้คำตอบเรื่องปลากระป๋องเพิ่มเติมอีกทีกับแฟนเพจ
ปลากระป๋องเดี๋ยวอาจารย์เคจะไม่ชี้แจงอีกทีนะคะแต่หมื่นนี้หมดแล้วกราบขออภัยด้วยนะคะหมดจริงๆนะที่รักค่ะ วันนี้บ๊ายบายนอนหลับฝันดีนะคะที่รักนะอาจุบะจุบะจุบะ บ๊ายบายค่ะฝันดีค่ะที่รัก ฝันดีนะคะ